กระตุกนิดหน่อย ไม่นิดแหละ แรงอยู่ หวังว่าเสียงจะไม่กระตุกนะ เอาละครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Timer XD คนเดิมนะครับผมนั้นแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Hotel Hideaway นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำสติกเกอร์ของแซมนะครับผมทุกอันเลยนะเออ ก็ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมกดเออสำหรับสติกเกอร์แรกนะครับผมของแซมนะครับผมก็คือสติกเกอร์ ของแซมที่กำลัง โหลด ใช่มันโหลดอยู่ ไม่นะโอเคมันมาแล้ว โอเคมันมาแล้ว แล้วก็รูปดาวมันแปลกๆนะบนซ้ายนะ <laughs> โอเคฮะเอ่อสติกเกอร์แรกเดี๋ยว โอเคฮะสติกเกอร์แรกนะครับผมก็คือสติกเกอร์ของแซมที่กำลังดีใจอยู่นะถือขวดขวดเบียร์ เอ่อแซมคือใครนะครับแซมก็คือหนุ่มบาร์เทนเดอร์ที่อยู่ในห้องเวลวิสนะฮะ อ่ะก็นั่นแหละแซม โอเคฮะสติกเกอร์แรกก็ได้มาฟรีๆนะไม่มีอะไรนี่สติกเกอร์แรก เป็น ถือขวดขวดขวดเบียร์นะแล้วเฉลิมฉลองเฉยๆนะครับผม สำหรับสติกเกอร์ต่อไปนะครับผมของแซมก็คือสติกเกอร์ เออไม่ใช่อันนี้สติกเกอร์กินกินป๊อปคอร์นนะฮะ สร้าง Vamos กับเพื่อนอย่างน้อยหกคนนะครับผม Vamos นะครับผมก็คือกดเอ่อเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหม อ่าเราต้องเข้ามาที่หน้านี้ก่อนนะเราต้องเข้ามาแบบเราคือแบบจะพูดยังไงดี ตัวเราอะครับต้องยืนอยู่ที่ห้องใดห้องหนึ่งก่อนนะ อ่าถึงจะมี Vamos ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับขึ้นมา ถ้ากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราเลือกห้อง นะมันจะให้เราเลือกห้องเอ่อทุกห้องเลย เราก็กดเข้าไปปุ๊บอย่างเช่นผมเลือกชายหาดนะครับ เอ่ออันนี้คือคนที่ไม่รู้จักก็สามารถคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะฮะไม่ได้แอดเพื่อนกับเราก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับผม อันนี้คือผมมาคนเดียวนะผมไม่มีเพื่อน ก็อย่างน้อยหกคนนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วเราต้องเป็นคนสร้าง Vamos ด้วยนะครับผมคนอื่นสร้างแล้วเรากดก็ไม่ได้นะครับผมเราต้องเป็นคนสร้างนะเราให้คนอื่นกด นะประมาณนั้น ก็สติกเกอร์นี้ก็แอบแอบยากแล้วเนี่ย <laughs> สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อน สำหรับสติกเกอร์ต่อไปนะครับผมก็คือสติกเกอร์ของแซมอ้วกนะครับผมสติกเกอร์ของแซมอ้วกก็ ก็ ก็เป็นเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เออ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไม่ไม่ต้องขึ้นละ <laughs> โอเคฮะสติ๊กเกอร์ของแซมอ้วกก็ นะฮะก็เป็นอย่างเงี้ย น่าจะเป็นรูปหนึ่งกับรูปสองผสมกันได้รูปสามนะครับ นะสติกเกอร์ของแซมอ้วกส่วนใหญ่เขาก็ต้องการสติกเกอร์ของแซมอ้วกอันนี้กันนะเอาไปแบบมันเท่ดี นะซึ่งวิธีทำนะครับผมก็คือเราจะต้องกดมาที่ลิฟต์ด้านบนขวา แล้วก็กดไปที่ห้องเอ่อครัวฟิวชั่นใช่ครับกดเข้าไป ปึ๊บ คงไม่ต้องตัด โอเคตัดก็ได้ โอเคครับผมเรามาถึงครัวฟิวชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็คือเข้าห้องลับในครัวฟิวชั่นนะครับผมใครยังไม่รู้จักห้องลับในครัวฟิวชั่นหรือห้องลับอื่นๆนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัว ไอ ไว้ด้านด้านบนขวานะครับผมนะ กดเข้าไปดูได้นะ โอเคก็เข้าไปเอ้ยมันมีคนกดแล้ว นี่เฮ้ยสองคนพอดีเลยเราเดี๋ยวสามคน สามคนแล้วก็เรียบร้อยฮะอด เออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันเข้าห้องค่อนข้างยากนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้าห้องเลยแล้วกันไป โอเคครับผมเราก็มาถึงห้องห้องลับในนี้สักทีนะเออก็กว่าจะเข้าได้ก็ ยากอยู่นะเออหาคนไม่ได้สักที นะอันนี้คือคือผมขอให้เขาช่วยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมสำหรับสติกเกอร์สามดาวของแซมนะครับผม ก็คือ อันนี้ ใช่อันนี้แหละอ่าสติกเกอร์อ้วกนะครับผม คนนี้ก็เขาเขาก็น่าจะกำลังทำอยู่เอ่อทำสติกเกอร์อยู่นะฮะ กำลังกินอ้วก กินกินอ้วก <laughs> กินอ้วกไม่ใช่กินอ้วกกินไวน์นะฮะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกด กดออกมาข้างนอกดีกว่า โอเคช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นการแบบขิงคนอื่นไม่เอาไม่เอา โอเคฮะเขายังไม่ได้เราจะไม่แกล้งเขาไม่แกล้งหรอกเออไม่ขิงเขา โอเคฮะก็มากินตรงนี้นะครับผมเป็นเวลา สิบนาทีไม่ไม่ไม่สองนาทีนะฮะ สองนาทีผมทำแล้วไม่ได้เอาชัวร์สุดก็คือสิบนาทีนะฮะแล้วก็ให้อย่าให้เราหลับนะ ให้เรากินอยู่อย่างเงี้ยฮะสิบนาทีแล้วก็ เราก็จะได้เลยนะฮะออกลูกออกมาปุ๊บสิบนาทีก็จะได้เลยแต่ผมลองทำสองนาทีแล้วมันไม่ได้นะฮะตาม วิกิพีเดียนะฮะ อ่ามันไม่ได้สองนาทีแต่ว่าถ้าสิบนาทีเนี่ย ผม confirm นะโอเค ประมาณนี้ มาต่อกันที่สติกเกอร์สี่ดาวนะครับผมของแซมนะครับผมสติกเกอร์สี่ดาวของแซมนะครับผมก็คือสติกเกอร์แซมนอนหลับ เหมือนมันต่อกันเลยเนาะนี่ ฉลอง กินป๊อปคอร์น กินเยอะไปก็อ้วกแตกพออ้วกแตกเสร็จปุ๊บมันก็นอน อืม แล้วก็ทำหน้าแบบ ก็ก็ ก็ไม่ไม่รู้สินะหน้ามันโอเคเดี๋ยวมาที่สติกเกอร์สี่ดาวกันก่อนนะสติกเกอร์สี่ดาวนะครับผมก็คือเราจะต้อง ไปที่ ที่ไหน <laughs> ที่ไหนวะล็อบบี้โอเอซิสนะฮะแล้วก็มันจะมีร้านร้านค้าตรงเนี้ยร้านค้าข้างบนนะฮะ The Wall อะไรเนี่ย The Wall Mall นะ The Wall Mall ใช่ไหม ขึ้นไปสิ มันกระตุกนะทำใจนิดนึง The Wall Mall นะฮะกดเข้าไป นะฮะมันจะมีเสื้อผ้าแบบ แบบที่ ประมาณนี้นะฮะเสื้อผ้าประมาณนี้ นะให้เราเลื่อนมานี้ฮะ เนี่ยมันมันมันประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าเพชรนะฮะไอ ผ้าปิดตาเนี้ยหน้ากากนอนนะฮะเลื่อนลงมานิดนึงนี่หน้ากากนอนอันนี้เราจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ อ่ะเราซื้อมาเสร็จปุ๊บ เราก็มาตรงนี้มาตรงไหนก็ได้แหละ เออ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับใส่หน้ากากนอนอันนี้สีอะไรก็ได้เป็นเพศอะไรก็ได้นะ ทำ ไม่ทำสิอ่ายืนนิ่งๆนะครับยืนนิ่งๆให้มันหลับไปเลยให้มันหลับแบบตัวแซดขึ้นอูฮะเออ แล้วเราก็ หลับเพิ่มเพิ่ม ลิ้นพัน พอมันหลับแล้วนะครับผมเราก็กดมาที่ลิฟต์นะครับผมเราก็กดไปที่ ห้องเววิทนะครับผม กดเข้าไป ปุ๊บ แล้วผมก็จะตัด หลังจากที่เรามาที่ ห้องเววิทนะครับผมเราก็จะได้สติกเกอร์ อันนี้สี่ดาวนะครับผมของแซม นะฮะสติกเกอร์สี่ดาวของแซมทันทีเลยนะฮะนี่ มันไม่ขึ้นน่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าจอแล้วกันนะเอออันนี้ไงขึ้นละดีเลยนะดีเลย โอเคฮะเนี่ยเราก็จะได้สติกเกอร์นี้มานะสติกเกอร์ของแซม ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับสติกเกอร์ต่อไปนะครับผมก็คือสติกเกอร์ห้าดาวนะครับผมของแซม นะเออก็สติสติกเกอร์ ลิ้นพัน ก็คือสติกเกอร์ ไอ แซมทำหน้าแบบว่าเออก็ไม่รู้สินะเออก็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 ไม่ผิดนะเออก็คือเราจะต้องมาที่ตู้หมุนตู้หมุนเสื้อผ้านะครับ Teller of Fortune นะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะกดเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมแล้วก็หมุนทีละครั้งนะครับ หมุนทีละครั้งให้มันได้ลงลงที่หนึ่งดาวนะครับให้มันลงที่หนึ่งดาวครบห้าครั้งต่อเนื่องนะครับผมเน้นย้ำว่าต่อเนื่อง เออคือแบบให้มันไม่ให้มันซูมไม่ให้มันได้สองดาวให้มันแบบหนึ่งดาวห้าครั้งนะครับผมแล้วก็รอสองชั่วโมงนะครับผมมันจะได้สติกเกอร์ของแซมห้าดาวเองนะครับสติกเกอร์นี้ค่อนข้างง่ายสำหรับสายเกลือนะฮะ เออ มันแบบ easy มากเลยใช่ไหมล่ะ เออก็ประมาณนั้นนะฮะสติกเกอร์ห้าดาวมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย สติกเกอร์ของแซมห้าดาวเนี่ย นะก็ประมาณนี้ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะก็กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายไป ลาไปแล้ว